หากเพื่อนๆนะครับชอบวิวภูเขาสวยเข้าถึงธรรมชาติลานกางเต็นท์กว้างขวางมีให้เลือกเยอะมากๆแบบนี้กับพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบมีให้ทุกอย่างเลยครับวันนี้พวกเรา Season Camp มาเยือนที่นี่แล้วครับบ้านไร่อคิณน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ บรรยากาศดีวิวกว้างรอบแบบนี้นะครับ รับรองว่ามีลุ้นทะเลหมอกที่นี่โดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวครับและที่นี่นะครับมีบ้านพักให้ด้วยนะครับจะแบ่งเป็นหลังผมบอกได้เลยว่ามีครบจริงๆไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งชาบูหมูกระทะ ห้องน้ำแยกมีน้ำอุ่นให้นะครับมีทั้งโซนล่างแล้วก็โซนด้านบนสำหรับห้องน้ำนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆที่นี่นะครับลานกางเต็นท์กว้างมากๆเลยนะครับมีตั้งแต่ชั้นบนจนขับรถลงไปชั้นล่างได้เลยครับค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่นะครับคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด็กต่ำกว่าสิบเอ็ดขวบเข้าฟรีนะครับเป็นพื้นที่โซนธรรมชาติจริงๆนะครับเป็นพื้นที่ธรรมชาตินะครับที่นี่จะใช้แค่ไฟโซลาร์เซลล์เท่านั้นไม่มีจุดต่อพ่วงปลั๊กไฟนะครับต้องขึ้นมาชาร์จด้านบนตรงที่ลานจอดรถเท่านั้นนะครับเพราะว่าจะเป็นจุดศูนย์รวมชาร์จไฟครับไม่ว่าจะมองไปทางไหนนะครับก็มีแต่ภูเขาโอบล้อม ที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้หรือหากเพื่อนๆนะครับจะมากางเต็นท์สักหนึ่งคืนเพื่อมาเสพบรรยากาศแบบนี้เต็นท์เช่าก็มีให้บริการด้วยครับ ส่วนการเดินทางนะครับก็ไม่ยากเลยปักหมุด จี พี เอส นะครับบ้านไร่อคิณน้ำหนาวขับเข้ามาได้เลยนะครับจะเป็นทางชันสลับกับทางหินดินลูกรังนะครับลานจะอยู่ด้านในสุดเลยนะครับของลานกางเต็นท์ตั้งแต่ปากทางเข้ามาหากเพื่อนๆนะครับมีโอกาสผ่านมาเพชรบูรณ์นะครับพวกเรา Season Camp ก็แนะนำให้มาพักที่นี่ดูสักหนึ่งคืนแล้วบอกได้เลยว่าพวกเราบอกได้เลยว่าวิวภูเขาสวยแบบนี้ดูแล้วสบายตาสดชื่นบรรยากาศดีแน่นอนครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเสพบรรยากาศกับลานกางเต็นท์ที่นี่พวกเราลงคลิปไว้แล้วปักหมุดลิงก์โปรไฟล์บ้านแดงเข้าไปชมได้เลยครับวิวสวยรับรองได้รับชมเต็มๆอย่างจุใจแน่นอนครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับแล้วก็พวกเราจะไปที่ไหนกันต่อคลิปหน้าฝากกดติดตามกดแชร์กันไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ